สวัสดีค่ะสวนมารีจ้าสวนมารีจ้า วันนี้ เราจะเริ่มคลิปเรื่องไอ้ ดินเนาะ ทำดิน วันนั้นก็ทำไปแล้วรอบนึงนะคะแต่ทีนี้ยังสงสัยพี่น้องยังไม่เข้าใจเนาะมีพี่น้องเรียกร้องเข้ามาเนาะ มีเรียกร้องเข้ามาว่าคุณมารีทำคลิปไอ้ ผสมดินน้อยอะไรเงี้ยเนี่ยไม่กวาด นะคะแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมนะคะแวดล้อมที่เรามีวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบอย่างเช่นเนี้ย อ่ะกล้องซูมข้างบนหน่อย คือกอไผ่นะคะกอไผ่เนี่ยจะอยู่รอบๆนะคะรอบๆสวนนะคะ กอไผ่จะอยู่รอบๆสวนนะคะ มีกอไผ่นะคะมีกอไผ่นี่หลายกอมากเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7กอนะคะ7กอใหญ่ๆตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยนานแล้วนะคะแล้วก็จะมีต้น อินทนินต้น อินทนินนะคะต้นอินทนิน เนี่ยค่ะ ต้นอินทนินแล้วก็ต้นยางนาใหญ่นะคะยางนาใหญ่เสร็จแล้วมารีก็จะมากวาด ได้ไปครึ่งนึงแล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จดีนะคะ กวาดใบไผ่เนี่ยค่ะ ใบไผ่นี่เรายังไม่ได้ผสมนะคะผสมส่วน อัตราส่วนเนี่ยมารีไม่ซีเรียสเลยว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมารีจะกวาดใส่เข่งก่อนนะคะกวาดใส่เข่งแล้วทีนี้ก็จะเอาไปหมักไว้ให้เดี๋ยวจะพาไปดูตอนหมักนะคะพาไปดูตอนหมักว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะแล้วทีนี้ว่า หมักแล้วจะใช้ได้ตอนไหนคุณมารีเนาะเสร็จแล้วตอนหมักเนี่ยเราก็จะคุ้ยดินว่า ใบไม้ที่เราหมักไว้เนี่ยเขาเปื่อยยุ่ยหรือยังนะคะแล้วเราก็จะเอามานำมาใช้ได้นะคะเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวมารีขอตัวไอ้ กวาดใบไผ่ก่อนนะคะกวาดใบไผ่เพื่อที่จะเอาไปเป็นส่วนผสมเนาะ ผสมของดินที่เราหมักไว้ใช้นะคะ
จ้าต่อจ้า วิธีหมักดินเนาะหมักดินที่สวนเนาะเมื่อกี้ไปกวาดใบไผ่มาเสร็จแล้วก็ได้มาเข่งหนึ่งแล้วแต่เอามาแค่เข่งเดียวมันเอาเหนื่อยเอาไม่ไหวเนาะ เอาไม่ไหวก็เลยจะมาสาธิตให้พี่น้องดูเนาะก็ว่า จะสาธิตทำดินเนาะ อันนี้ผ้าใบปูทึบนะคะผ้าใบปูทึบ อันนี้คือ กองนี้คือหมักก่อนนะคะกองนี้หมักก่อนก็คือหมักยาวไปอย่างเงี้ยเลยนะคะ หมักยาวกล้องดูมือหน่อย หมักยาวไปอย่างเงี้ยเหมือนกองนี้นะคะเหมือนกองนี้นะคะหมักยาว แต่วันเนี้ยพื้นที่ตรงนั้นมันยังไม่หมดนะคะพื้นที่ตรงดินตรงนั้นมันยังไม่หมดพอดีเราโกยไปไว้ เราโกยไปละโกยไปแล้วเราก็จะเอาแค่สี่เหลี่ยมตรงนี้สาธิตให้พี่น้องดูนะคะว่า ดินที่เราปลูกในสวนเนี่ยเราใช้แบบไหนนะคะแต่อันนี้เราก็ทำไปแล้วนะคะ รอใช้นะคะอันนี้ทำไปแล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะกองเนี้ยนะคะ อีกกองนี้ตอนที่เราสาธิตไปเมื่อคลิปที่แล้วนู้นนะก็ นานเหมือนกันหลายอาทิตย์แล้วค่ะเป็นเดือนแล้วค่ะนะคะคลิปกองนี้แต่ไม่ได้สาธิตว่าเทแบบไหนอะไรยังไงนะคะแต่วันนี้ก็คือจะมาเทแบบว่า เทแบบไหนแล้วปรุงไว้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้มันละเอียดขึ้นพูดง่ายๆเนาะพูดให้มันละเอียดให้ทำให้มันละเอียดขึ้นว่างั้นเถอะอะ ให้มันละเอียดขึ้น วันนี้ก็มี ใบไผ่ ใบยางนานะคะใบไผ่ใบยางนาใบไม้ที่มีในสวนเราวัตถุดิบที่อยู่ในสวนเรานะคะ เข่งนี้เข่งใหญ่เลยนะคะเข่งใหญ่เลยนะคะเสร็จแล้วนี่ก็ใบก้ามปูเนาะเทออกจากกระสอบนะคะมี2ถังแล้วก็1กะละมังอันนี้คือ ไม่ได้สูตรตายตัวนะคะว่าจะต้องชั่งเท่านั้นเท่านี้นะคะแต่มารีก็กะเกณฑ์เอานั่นแหละค่ะ อันนี้มูลวัวมูลวัวนี่มันค่อนข้างเค็มหน่อยเราก็ใส่น้อยลงนะคะมูลวัวนะคะมูลวัวใส่น้อยลงนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นดินแกบเตาถ่านนะคะแล้วก็เป็นไอ้ถ่านป่นอะพูดง่ายๆเนาะ พอดีน้องเขาก็ไอ้เผาถ่านขายเขาถามว่าเจ๊เอาไหมไอ้ถ่านป่นน่ะถ่านป่นเตาถ่านน่ะเอามาผสมดินปลูกต้นไม้ เราก็ว่ามันก็ดีนะมันก็จะไม่ต้องใช้เพอร์ไลท์อะไรพวกนี้เนาะเราก็ใช้อันนั้นดีกว่า ถ่านป่นนะคะแล้วก็ดินกระสอบสำเร็จนะคะ ดินกระสอบสำเร็จนะคะ ก็จะดินกระสอบสำเร็จแต่ถุงนี้จะมี แกบดิบแล้วก็มีดินนะคะอยู่ในนี้นะคะ มีแกบดิบแล้วก็ดินนะคะเดี๋ยวจะพาสาธิตว่า จะต้องทำยังไงเนาะ คือให้มันละเอียดขึ้นแหละเพราะว่าคลิปอื่นๆก็มีแต่พูดให้ฟังเฉยๆว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อึ๊บ อย่างนี้เลยค่ะ อึ๊บ เข่งนี่ไม่ใช่น้อยเด้เนี่ย เพราะจับยัดมาเลย เนาะ จับยัดมา เนี่ยก็ประมาณเนี้ย ถ้าเราจะผสมไอ้มะพร้าวสับ เนี่ยก็คือกองมะพร้าวสับนะคะ กองมะพร้าวสับที่เราซื้อเป็นกระสอบมาแล้วก็มาเทไว้ใช้ ถ้าเราจะใช้อีกทีแล้วเราค่อยผสมก็ได้นะครับไม่ต้องไปหมักไปด้วยกันมันหลายอย่างมันเหนื่อย นะคะ มันเหนื่อย อันนี้เราก็เทไว้เราก็รดน้ำรดดินไว้รดน้ำโอ้ยไม่ใช่รดดินสิรดน้ำให้มันเปียกนะคะ เพื่อลดสารแทนนินที่มีอยู่ในมะพร้าวสับเนาะ คือตากแดดตากฝนพูดง่ายๆเหอะเราจะได้ใช้ง่ายๆเราไม่ต้องไปจับแช่นะคะที่สวนก็จะประมาณนี้ถ้าเทไว้เลยค่ะ เทไว้เลยเวลาฝนมาแล้วฝนอะไรมันก็จะได้เปียกถ้าฝนไม่มามารีก็จะ รดน้ำทุกวันนะคะเหมือนกองเนี้ยค่ะเหมือนกองที่ดินหมักมารีก็จะรดน้ำทุกวัน นะคะรดน้ำเอาเพราะว่าเราไม่มีอะไรอะ อะไรอะ น้ำหมักชีวภาพ ก็ไม่มี ก็เลยไม่ใช้ นะคะ น้ำหมักชีวภาพที่แบบว่าให้วัตถุดิบ ย่อยสลายเร็วอย่างนั้นอะเราไม่มีแต่เราใช้อาศัยมูลวัวเอา ใบก้ามปูนะคะอันนี้เราเทละ นะคะใบไอ้วัตถุดิบที่เรามีเราเทละ นี่แล้วอันนี้ก็เอาเดี๋ยวเอามูลวัวใส่ก่อน มันจะพอไหมเนี่ยมูลวัว ไม่พอหรอก เนี่ยมูลวัวไม่พอ เสร็จแล้วมันก็อยู่ข้างๆเรานี่แหละ คือเอาไม่สูตรตายตัวนะคะเอาที่เรามีวัตถุดิบของเรา เอาให้พอประมาณกันนะคะ อย่างนี้เลยนะคะเอาไม่ต้องสูตรตายตัวเพื่อว่า หมักยังไงให้ดินเราให้ใบไม้เราที่เราหมักอ่ะ มันจะได้ย่อยเร็วนะคะ มูลวัว นะคะ แต่ที่จริงมารีก็ใช้ไอ้นี่ค่ะ กากอ้อย นะ แต่ทีนี้กากอ้อยมันหมดไม่ได้ ไปขนมาจากสวนโน้นนะคะ ที่จริงมันก็มีอยู่ มันไม่ได้ไป ขนมางานอยู่นี่มันก็เยอะเนาะก็เลยไม่ได้ขนมา เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ นะคะ เราหมักไว้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ใบก้ามปูค่ะใบก้ามปู ใบก้ามปูที่มีอยู่เนาะ คือพูดง่ายๆวัตถุดิบของเรามีแค่ไหนเราก็ จัดการลงไปเลยค่ะ นะคะจัดการลงไปเลย นะคะหมักไว้เป็นชั้นๆเลยเวลาเราใช้นะเราก็ ถากลงเงี้ย เป็นครึ่งเงี้ยครึ่งถากลงมาง่ายเงี้ยมันก็จะผสมกันไปในตัวละ เพราะว่าเราจะมาผสมกัน เลยนะไม่ไหว แค่หาวัตถุดิบมากองใส่รวมกันเนี่ยมันก็เหนื่อยพอแรงแล้วค่ะนะคะ คือที่จริงอ่ะถ้าผสมกันได้เลยอ่ะมันจะเยี่ยมเลยแต่ทีนี้ว่า มันเหนื่อย นะพี่น้องเนาะเมื่อยอันนี้ทานปนด้วยค่ะ ดินขี้ทานอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาขี้วัวเพิ่มอีก ที่จริงอ่ะมารีก็จะทำแบบเนี้ย เป็นชั้นๆไปนะคะ มือนางเอกเด้บ่อยากจับขี้ทานเด้เดี๋ยวดำ มือนางเอกเด้ เดี๋ยวดำ <laughs> เดี๋ยวเล็บดำ เล็บบ่จับว่าสันเถาะมึงหันเพิ่นจับเด้ แล้วทีนี้ก็ดินค่ะดินนะ วันนี้ได้ลงมือทำให้ดูเนาะ วันนี้ได้ลงมือทำให้ดูว่า มันจะได้โจ่งแจ้งสักทีว่าที่สวนเราใช้ยังไงดินเนาะ ก็จะเป็นชั้นๆประมาณนี้นะคะ ต่อไอ เป็นชั้นอย่างเงี้ย ก็คือสมมุติว่า มารีพรุ่งนี้มารีก็จะไปเอาใบไผ่มา เป็นเพิ่มปริมาณให้มันเป็นกองใหญ่เนาะ ก็จะประมาณนี้ก็เพิ่มวัตถุดิบลงเข้าไปอีก นะคะ คือถ้าลูกค้าใช้แบบ5 ต้น 10 ต้นอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เข่งเล็กๆก็ได้ค่ะ ใส่เข่งเล็กๆ หรือกระมังเล็กๆ ถ้าเป็นเข่งได้ที่ดีที่สุด ถ้าเป็นกระมังอ่ะมันจะทึบใช่ไหมคะ เวลาโดนน้ำโดนอะไรอ่ะ มันจะน้ำจะขัง เพราะว่ามารีลองทำแล้วมารีซื้อไอ้ กระมังปูนใหญ่มาทำแล้ว โดนน้ำสิ โอ้โห ขังเป็นไอ้โจ๊กเลยค่ะ นะคะ ถ้าเป็นเข่งอย่างเงี้ย มารีลองทำแล้วนะคะ ถ้าเป็นเข่งเงี้ย เนี่ย มารีลองทำแล้วค่ะ โอเคนะคะ ลองทำแล้วก็เป็นเอาใบไม้ใส่ เอานั่นใส่ เอานี่ใส่ หรือว่าเข่งเล็กๆก็ได้ค่ะ คนมี5 ต้น 10 ต้นนะคะ ก็ทำ เท่าปริมาณที่เรากำลังเรามีนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ถ้าท่านไหนมีอันไหนแค่ไหนก็เอาไปแค่นั้นก่อนนะคะ แต่วันนี้มีมารีมีสินค้ามานำเสนอเด้อของสระแก้วเราเลยล่ะ นะคะ มูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนนะคะ <laughs> มูลไส้เดือนนี้จะใช้ได้เลยสำหรับ ผสมดินอีกที ผสมดินที่เราแบบ อันนี้มูลวัวมันก็เค็มสุโขแล้วล่ะ ถ้างั้นเราก็ใช้กับดินถุงที่เมื่อกี้น่ะนะคะ พี่น้องที่ใช้ดินถุงเมื่อกี้น่ะ แล้วผสมดินชำแล้วใส่มะพร้าวสับลงไปนะคะ ดินถุงเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้นะคะ ใส่มะพร้าวสับลงไป แล้วก็ดินถุง แล้วก็ มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนไว้สำหรับชำ เพราะว่าใช้ขี้วัวไม่ได้นะคะ ขี้วัวเป็นแก๊สทำให้ต้นไม้เน่าตายได้เลยนะคะ ถ้าขี้วัวไม่หมักนะคะ แต่มูลไส้เดือนเขาจะไม่มีแก๊สเขาจะชำได้เลย นะคะ มารีมีขายอยู่3ถุงร้อยนะคะ3ถุงร้อยแต่ไม่รวมส่งนะคะ3ถุงร้อยนี่ถ้าส่งจะอยู่ที่ 70 บาท นะคะ3ถุงร้อยเนี่ยค่าส่งจะอยู่ที่70 บาทนะคะเหมาจ่ายนะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่70 บาทนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอดูต้นเอ๊ะ น้ำหนักนะ น้ำหนักไม่ถึงกิโลนะคะเพราะว่าให้น้องๆก็ทำมาให้ไม่ถึงกิโลรู้สึกว่า8ขีดหรือ9ขีดเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะมูลไส้เดือนนะคะทักเข้ามาได้นะคะถามมาได้นะคะ 081-923-6685 นะคะจ้ะมีมูลไส้เดือนนะคะมีมูลไส้เดือนแต่ที่จริงมูลไส้เดือนมารีใช้นานแล้วแต่มารีเขา ทำมาให้ทีละนิดทีละหน่อยก็เลยยังไม่ได้บอกพี่น้องว่ามีนะคะแต่ตอนนี้เขามีจำนวนเยอะแล้วนะคะมารีก็ พร้อมแบ่งปันไปนะคะตอนนี้เขามีจำนวนเยอะคือสั่งได้เท่าไหร่มาเท่านั้นเลยน้องเขาเลี้ยงไส้เดือนเองอยู่แถวบ้านนี้ค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี้ค่ะนะคะ โอเคค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะขอแค่นี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณพี่น้องที่อยู่ใกล้และไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดนนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะดูเหงื่อไหลไข้หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยนะเมื่อยได้แค่นี้ก็เมื่อยได้ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอย่าไม่พลาดคลิปต่อๆไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย